สวัสดีครับ ยินดีรับเข้าสู่รายการ
อัพ
ภูมิ
พัก
ครับผม วันนี้เป็น Special อี พี นะครับผม วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q แอนด์ เอ สำหรับหลาย ๆ คนที่ได้พิมพ์กันเข้ามานะครับผม
อ่า
อ่าก็อาจจะตอบไม่ได้ครบทุกข้อ ก็เลยเลือกมาเป็นบางข้อนะครับผม
ใช่ครับใครจะเริ่มก่อนดี
เราเลยนะ
ขอบคุณ
คำถามข้อที่หนึ่งนะครับผมถ้าเปรียบอีกฝ่ายเป็นรสชาติไอศครีมจะเป็นรสอะไร
ครับผม
เพราะอะไรครับ
ถ้าเปรียบเปรียบเป็นไอศครีมคือตอนนี้มันคิดไม่ออกแต่ว่าพอที่มันแวบเข้ามาในหัวเขาถือว่าคือคำตอบแรกเนาะช็อกโกแลตมิ้นท์
ทำไมวะ
ผมรู้สึกว่าพี่ยับมีความ cool ๆของมิ้นท์แล้วก็มีความหวานของช็อกโกแลตจริงๆคือเสื้อยีนมันมันทำให้นึกถึง
อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่
เอาเอาจริง ๆ เลยนะครับ choc mint เนี่ยเป็นรสชาติไอศครีมที่ผมไม่ชอบ
ที่พี่เกลียดเลยแหละ
ที่ผมไม่ชอบที่สุด คือไม่เรียกว่าเกลียดเรียกเรียกได้ว่าแบบว่าทุกคนมีรสชาติ prefer ที่ชอบไม่เหมือนกัน มี preference ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ ซึ่งพี่ชอบไหม
ไม่เลย
ไม่เลย
ไม่แต่ว่าบางคนก็ชอบเพื่อนพี่บางคนหลาย ๆ คนก็ชอบ choc mint อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่คนที่ชอบครับผม
ใช่ใช่
ของภูมิสำหรับพี่เป็น salted vanilla เอ้ยเป็น salted caramel
เพราะ ว่า
salted caramel เพราะว่าความหวานมันมีอยู่แล้ว แต่มันก็ยังมีความเท่แบบมีความ salted เท่แบบ masculinity อยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งคนชอบหวานอยู่แล้วด้วย salted caramel เป็นรสชาติไอติมที่หวานกับเค็มมันลงตัวค่อนข้างดี
อ่า
ครับผม ข้อ สอง นะครับผมครับผมช่วยแชร์ plan การกินและการออกกำลังกายในแต่ละวันหน่อยได้ไหมครับ เอาจริงๆแล้วทุกวันนี้ผมเห็นไข่ขาวผมก็จะไม่ไหวแล้วอะ
อ๋อสำสำหรับของพี่คือพี่เน้นไข่ขาวพวกนี่เป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ อ่ะ fitness plan เป็นไงบ้างภูมิ
โหมันยาวเหมือนกันนะเนี่ยก็สำหรับ plan กินใช่ไหมครับคือส่วนมากกับคุมแคลก็คือเราจะหาว่า
นับแคลใช่ไหม
ใช่เราจะนับเราจะดูว่าแคลอรี่ที่เราต้องการต่อวันนะเท่าไหร่
อืม
แล้วก็มาแชร์ในแต่ละมื้อซึ่งหลักๆคือภูมิจะเน้นโปรตีนให้ครบแต่ในส่วนของแป้งหรือว่าพวกอะไรพวกนี้ครับก็กินตามความเหมาะสมเช่นสมมุติว่าอย่างที่เราไปยื้อสู่ใช่ไหม
อ่ะถ้าออกกำลังกายเยอะก็ต้องกินแป้งนะ
ใช่ผมผมกินแป้งเข้าไปเพื่อที่ว่าให้ภูมิมีแรงแล้วมันจะสมมติว่าเราอัดผมภูมิอัดแป้งมาตั้งแต่แปดโมงใช่ไหมครับแล้วภูมิกินเยอะเนี่ยมันจะอยู่ได้ถึงประมาณแบบ สามถึงสี่โมงเย็นเลย
อ่า
ใช่แล้วก็ในช่วงระหว่างที่ซ้อมเนี่ยมันยังมีพลังงานอยู่ผมก็แค่กินนมหรือว่าเวย์ที่มันเข้าไปโปรตีนให้มันครบต่อวันแค่นั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วออกกำลังกายอ่ะ
ออกกำลังกายเนี่ย
คิดว่าเวิร์กช็อปก็พอแล้ว <laughs> โอ้โหเถื่อนมาก
เวิร์กช็อปอะหลายชั่วโมงมาก ถ้ามีเวลาก็จะ weight หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ cardio อีกหนึ่งชั่วโมงแล้วถ้าเกิดตอนเย็นมีเวลาคงจะไป
อ่า
cardio เพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมง
อ่าครับผม
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ความจริงก็คล้ายๆกันอยู่ตอนนี้ฮะ weight ชั่วโมง cardio ชั่วโมงอะไรเงี้ยเจ็ดสิบนาทีอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะ
อืม
cardio สองรอบต่อวันเลย แต่ก็ไม่ค่อยนะมีอะเวลาเนี่ย
ก็
<laughs> แล้วก็กินกินก็คือโปรตีนก็คือคูณสองของของ
น้ำหนักตัวใช่ไหมครับ
ของน้ำหนักตัวใช่ไหมก็ประมาณแบบห้าร้อยกรัมอะไรเงี้ยกินยัง
กินโปรตีนห้าร้อยเลยเหรอ
มวลของอาหาร
อ๋อ โอเคอกไก่ห้าร้อยกรัมต่อวันโอเคครับ
หมวดของอาหารเอาไก่ห้าร้อยกรัมอะไรเงี้ยเออไข่เขาอยากให้กินวันละแปดฟอง ซึ่งผมไปยอมรับกับเขาตรงๆเลยว่าผมกินไม่ไหว
โหเยอะมาก
แปดฟองกินไม่ได้แบบว่าการกินแต่ไข่ขาวนะ ก็เลยอัดโปรตีนเพิ่มอ่าแล้วก็ข้าวก็ไม่เยอะประมาณ
อืม
ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้กินของทอด
น้อยมาก อ๋อเออใช
ของมันของหวานอะไรเงี้ยอ่ะข้อ
่
สาม นะครับผม ถ้าต้องขับรถไปเที่ยวด้วยกัน สอง คนใครจะเป็น navigator และใครจะเป็นคนขับเพราะอะไร ผมยอมเป็น navigator เพราะผมขี้เกียจขับต้องบอกทางได้
ปุ่มขับได้ชอบขับอยู่
อืม
ใช่ครับ
ข้อ สี่ อยากให้กับภูมิแนะนำ playlist เพลงที่ฟังบ่อยๆ ช่วงนี้หน่อยครับอ่าความจริงก็ผมมี playlist อยู่แล้วนะครับ บน Spotify นะครับผม เคยทำแปะไว้ใน photobook เล่มแรก เป็น คิว อาร์ code อยู่ข้างใน
อ๋อ
เออก็สามารถ follow ได้นะครับ ชื่อ uperture Insight นะครับผม ก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะ อัปเดตอยู่แทบตลอดเวลา
เหรอ
เออเพราะผมเจอเพลงใหม่ๆตลอดอะไรเงี้ยอืม
ภูมิ ไม่ได้ฟังเลยอะส่วนมากถ้าของภูมิถ้าฟังคือภูมิฟัง The Ghost ครับ ภูมิฟัง The Ghost all the time
มีเรื่องที่ตึงตาตึงใจที่สุดปะ
ถ้าทุกคนนี้ตาม The Ghost อยู่ผมว่ามันจะมีเรื่องที่สุดเยอะมากนะหลายๆเรื่องเลยอ่ะคือแล้วแต่ว่าสมมุติว่าเราชอบแนวนี้เราก็จะไปฟังอย่างสมมุติว่ามันจะมีเรื่องที่แบบเป็นแนวป่าๆหน่อยก็คนเล่าก็อาจจะเป็นทหารพรานหรือว่าคนที่เดินืป่าอะไรอย่างเงี้ยครับนักศึกษาก็แบบว่าแล้วแต่วิวว่าเออหอพักประมาณนี้
อืม อ ม ครับผม
อยากถามว่าอาภูมิพักเคยคิดอยากทำคอนเทนต์พักกันจริงๆสองคนหาที่พักเองหาที่เที่ยวเองแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเองสองคนเหมือนเอาชีวิตรอดในทริปนั้นๆโดยไม่มีทีมงานจะมีสัก อี พี ไหมคะ
คือถ้าทำจริงๆอ่ะ
อืม
ฟุตไม่พอ
ใช่
นอนอย่างเดียว แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากลองทำนะไปใกล้ๆหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ ไม่ได้ไกลมากอะไรเงี้ยอาจจะเช้าเย็นกลับเพราะช่วงนี้แบบโหไม่มีเวลาสุด
เราสองคนเหมือนว่าเราต้องเตรียมเตรียมการทำงานอย่างหนักหน่วง
ๆ เออ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะลองดูนะครับผม ข้อ หก นะครับ อยากเห็นพวกคุณทำกิจกรรมด้วยกันเยอะเลย เช่น มีโอกาสที่จะจัด fan meet คู่ในกรุงเทพไหม fan meet ในกรุงเทพเนี่ยก็หวังว่าจะมีนะ
ก็หวังว่าจะมีเหมือนกันครับ
เออหวังว่าจะมีหวังว่าจะมีเหมือนกัน ถ้ามีก็อยากทำให้เต็มที่ เพลงคู่
เพลงคู่ก็อยากทำอ่ะ
ก็อยากทำ
ก็อยากทำครับก็อยาก
อยากทำครับผม camping เนี่ยเออ
เรามันสายแคมป์ซะด้วยสิ
เอาจริงๆผมไม่ผมไม่ใช่สาย camping เลยผมแบบน้อยมากแบบผมไม่ค่อยไป
ใช่ครับ
camping อ่ะ
แคมป์ผมก็ไม่เคยไปแคมป์เลยครับในชีวิตเคยไปแต่ค่ายรอดออ่ะ
อันนั้นโหดกว่าแคมป์เยอะ
อันนั้น แต่ส่วนมากไม่ค่อยไปพวกภูเขาครับส่วนมากถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เที่ยวผมจะไปทะเลซะมากกว่า
ไปเข้าค่ายจัดกิจกรรมกีฬาสีจะมีโอกาสไหม ก็รบกวนสามารถเข้าไปดู Boy Lost in Thailand ได้นะครับผมใน อี พี เจ็ด นะครับผม อันนั้นก็สุดแล้วครับที่ทำมา
ฝากด้วยครับเพราะว่ามีกิจกรรมให้ดูเหมือนกัน
เหมือนกีฬาสีเลยเพราะว่าถ้าเราไปกันสองคนไม่รู้จะแบ่งทีมยังไงนะฮะ
ใช่ นั่นน่ะสิฮะต่อไปจะมีโอกาสที่พี่ภูมิจะสอนพี่อัพว่ายน้ำไหมครับ
มีไหมครับ
พี่อยากว่ายไหมล่ะ
ไว้ได้
ได้ก็ได้
ไว้ได้ แต่เอาจริงๆนะหนึ่ง checklist ที่อยากทำในชีวิตนี้คืออยากดำน้ำ
โหดำน้ำยากมากอ่ะอันนี้อาจจะสอนไม่ได้อาจจะไปเรียนด้วยกันเรียนด้วยกัน
จริงเหรอ ไปเรียนด้วยกันไปเรียนด้วยกันแบบไปเรียนแล้วก็ไปสอบเลยอะที่มันแบบเป็นคอร์สอะ
อยากดำแบบไหนครับสกูบ้าหรือว่า freedive
freedive
อ๋อ freedive โหยากอะ
แต่ความจริงสกูบ้าก็ได้สกูบ้าน่าจะง่ายกว่าเนาะ
สกูบ้าผมว่าง่ายกว่า
อยากลองไปดำน้ำดูสักทีหนึ่งเขาบอกว่าตอนอยู่ใต้น้ำมันจะแบบสงบเหมือนแบบสมองมันจะหลั่งสารแบบทำให้เราแบบเหมือนโดพามีนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแบบให้เรารู้สึกดีรู้สึกสงบ
หรอแต่มันน่ากลัวมากเพราะว่าภูมิเคยดำ freedive อยู่ตอนที่ลงไปน่าจะประมาณความลึกก็ประมาณยี่สิบห้า
อืม
เมตรครับแค่ใช่แค่ใช่แค่ยี่สิบห้าเมตรก็แบบรอบตัวมันจะแบบมืดไปหมดเลยครับมันแบบเหมือนกับว่ามันต้องหลายอย่างอ่ะมันต้องแบบทั้งเก็บอากาศทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบหูอ่ะมันจะปวดถ้าเราเคลียร์ไม่ได้อะไรเงี้ยครับใช่มันจะแบบทรมานอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบสุดยอดมาก
โห ลึกมากนะ อ่าความดันความดันความดันแรงดันแรงดันใช่ไหม
ใช่น่าไปลองข้อ
อืม ถ้าเลือกหนึ่งเพลงให้กันและกันอัพภูมิอยากเลือกเพลงอะไรให้อีกฝ่ายและเหตุผลที่เลือกเพราะอะไร
ถ้าเลือกหนึ่งเพลงฟังน้อยด้วย
อื้อหือฟังน้อยร้อง random ออกมาตลอดเลยนะผม
ก็มัน
ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับภูมิเป็นคนที่ผมเคยพูดไปทีว่าเป็นคนที่อยู่ดีๆจะร้องเพลง
มัน
random random อะไรขึ้นมาสักเพลงหนึ่งอยู่ดีๆก็ร้องขึ้นมาเลยโดยที่แบบไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยไม่ได้มีแบบไม่ได้ไปฟังมาจากตรงไหนเร็วๆนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ดีมันมาเลยมาเองอะไรอย่างเงี้ย
มันขึ้นมาในหัว พี่ว่าไงครับ
หรือว่าถ้าเป็นแบบแนะนำเพลง
แนะนำวงแล้วกัน Arctic Monkey รู้จักอยู่แล้วปะ
Advertise in imaginative ways. Start your free trial today. Come on in the.
โอเค Arctic Monkey ครับผม
ของภูมิเลยครับช่วงนี้ภูมิฟังพิกซี่บ่อย
อ่า
ผมฟังพิกซี่บ่อยมี
ติดฝน
ติดปิดฝนฟังบ่อยมาก
ติดฝนอยู่ด้วยกันก็ได้ไหม
เออ เกินต้านก็บ่อย
เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้
จน ใช่ฟังบ่อยมาก
ช่วงนี้ต้องฟังติดฝนนะเพราะอะไร
เพราะอะไร
พายุเข้า
เพราะฝนตกบ่อยจะสลับกันระหว่าง The Ghost
กับพิกซี่
ใช่
จะมีโอกาสที่พี่ภูมิจะไปเยี่ยมบ้านพี่อัพแล้วให้คุณแม่สอนทำอาหารบ้างไหมครับคุณแม่สอนทำอาหารน่าจะไม่มีโอกาสนะครับผมเพราะคุณแม่ไม่ทำอาหารนะครับ ก็ทำอาหารไปทำมานะครับผมอ่ะถ้าถ้าบ้านเสร็จก็ไม่แน่
อ่า
ถ้าบ้านเสร็จแล้วก็ยังไม่ก็ก็จะไม่แน่นะครับผม
ยาวนานมากเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ยังยังขึ้นแบบขอขอเขตอยู่เลยครับแก้ไปแก้มานี่เมื่อเมื่อคืนเพิ่งแก้ของแม่เสร็จ
อ๋อ เป็นกำลังใจขอให้
คือทุกคนมันมีความต้องการที่แตกต่างกันแบบว่าคนอยู่บ้านหนึ่งหลังคนที่อยู่มันก็มีความต้องการที่แตกต่างกันการใช้ฟังก์ชันต่างๆของบ้านมันก็แตกต่างกัน
อ่าใช่
ข้อสิบนะครับผม
ครับ
อะไรคือส่วนที่เติมเต็มความรู้สึกที่สุดในการเป็นนักแสดงของทั้งคู่ครับการเป็นนักแสดงอะสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์มากๆของการเป็นนักแสดงนี่อาจจะตอบไปหลายรอบแล้วแต่ว่าการที่เราได้รับบทต่างๆต่อให้มันจะใกล้เคียงกันแค่ไหนก็ตามมันไม่มันไม่เคยซ้ำกันคอตัว character มันจะแบบใกล้เคียงกันมากๆแต่ว่ามันไม่เคยซ้ำกันแล้วการที่เราได้ไปเล่นแบบช่วงอายุเท่านี้ถึงเท่านี้ของตัวละครนั้นอะไรเงี้ย
คือคนละคนกัน ครับ
เราได้เรียนรู้ skill ใหม่ๆมากมายเลยผมได้ลองทั้งแบบลองเป็นตำรวจลองแบบลองเป็นไฮโซ มันแบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออชีวิตนี้เราคงแบบถ้าเป็นตัวเราจริงๆอ่ะเราก็คงไม่ได้จับสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ย
อืม เราคง ไม่ได้ทำสิ่งนี้ในชีวิตเรา
อืม อืม
สำหรับภูมิคล้ายๆพี่อัพครับก็คือหนึ่งเลยคือเราได้ได้แบบว่าแสดงในบทบาทใหม่ๆและอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าเมื่อไรก็ตามที่ผลงานเราออกไปสู่หน้าจอแล้วมีคนดูผลงานเราแล้วชื่นชอบอะครับมันเป็นอะไรที่แบบเติมเต็มมากเลยเหมือนครั้งแรกที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่มา train กันอะที่มาเล่นมาพูดคุยมาเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเติมเต็มมากเลยอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าโอ้สิ่งที่เราพยายามไปมันออกมาสู่หน้าจอและมีคนชื่นชอบงานที่เราได้สร้างกันไว้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อ่า
บทบาทในฝันที่อยากลองแสดงสักวันคืออะไร
จริงๆ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้เล่นบทที่แบบไม่เคยเขาเรียกอะไรไม่เคยคิดว่าจะได้เล่นหลายบทบาทแล้วก็รู้สึกอีกตอนนี้ซีรีส์ที่กำลังกำลังจะถ่ายนะครับก็เป็นหนึ่งหนึ่งบทบาทที่รู้สึกว่าอยากเล่น
อืม
มากๆเพราะว่ามันค่อนข้างไกลตัวแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวละครที่เราหรือว่ากลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยเขามีความคิดยังไง
อืม
เขา work กับคนรอบข้างยังไงและคนรอบข้างคิดกับเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆ
อืม อืม ของผมอะการที่ได้รับบทที่มันแตกต่างมากๆจากตัวเองอะไรเงี้ยมันก็ท้าทายอยู่แล้วแล้วมันก็แบบสนุกที่ได้ลองทำอยู่เสมอๆอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะมีบทอะไรก็สามารถติดต่อพวกเราเข้ามาได้นะครับผม
อืม ฝากด้วยนะครับ
ข้อสิบสองเคยดูผลงานที่อีกฝ่ายเล่นแยกกันไหมครับและประทับใจบทบาทไหนของเขามากที่สุด
ผมก็ชอบไมค์แตนินนะ
ผมก็ชอบไมซานินนะต่อให้เราจะไม่ได้เล่นแยกกันก็ตามแต่ว่าก็คิดว่าไมซานินแบบสนุกหมายถึงว่าสนุกอะด้วยตัวด้วยตัวเนื้อเรื่องด้วยตัวตัวหลายๆอย่างด้วย
ผมรู้สึกว่า อืม ด้วยตัวมันนะใช่
character เองด้วยอะไรเองอะไรเงี้ยแบบสนุกมาก
ด้วย ด้วยตัวละครด้วยแบบอะไรเงี้ยมันดูแบบเนาะมันมีอะไร
อืม ใช่ใช่ใช่
ลึกซึ้งเยอะมากการที่คนเนี่ยอย่างโจหมิงการที่คนคนหนึ่งจะรักคนอีกคนนึงจนแบบยอมก็ได้ว่าเขาแบบเขาเสียไปแล้วร่างกายเขาอะไรเงี้ย
ใช่ อืม อืม
แต่เรารักเขาที่จิตวิญญาณอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งเลยที่แบบเออน่าสนใจมาก
อืม จากวันแรกที่ได้เจอกันจนถึงวันนี้รู้สึกว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงไปไหมมีความรู้สึกอะไรที่อยากจะบอกอีกฝ่ายไหมครับ ก็ไม่เปลี่ยนนะ
ก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ
ก็ยังก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็ยังก็ยังเต็มที่ยังตั้งใจอยู่เสมอเสมอกับทุกๆสิ่ง
ครับขอบคุณมากครับเหมือนกันเลยครับพี่อัพก็ยังเป็นพี่อัพเหมือนเดิมดีใจที่ได้เจอกันอยากขอบคุณที่แบบว่าเราได้ทำงานด้วยกันมาตลอดแค่นี้ก็
อืม อืมขอบคุณมากครับเช่นกันเช่นกันเช่นกันเสมอ
ใช่ครับ ตลอดเวลาที่ทำงานด้วยกันมาให้เลือกหนึ่งคุณสมบัติของอีกฝ่ายที่คุณชอบมากที่สุดในฐานะ partner
เต็มที่กับงานครับเต็มที่กับการทำงานเต็มที่กับทุกการทำงานที่ได้รับหมายถึงว่าไม่ใช่แค่การเล่นซีรีส์หรืออะไรเงี้ยไปถ่ายหรือไปนู่นไปนี่หรือแบบไปทำงานอย่างอื่นหรืออีเวนต์หรืออะไรเงี้ยเต็มที่เสมอเสมอแล้วพอมันเต็มที่อ่ะเราเราอยากเต็มที่ไปด้วยกันอืม
อืมขอบคุณครับผมว่าของพี่อัพนอกจากเรื่องที่เอ่ยมาแล้วผมว่าอีกหนึ่งเลยที่ชอบที่สุดคือพี่อัพเป็นคนแคร์คนรอบข้างมากๆคนรอบตัวครอบครัวคนรอบข้างรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากครับพี่
ครับผม อืมขอบคุณครับ ครับ
ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเวลาทำงานร่วมกันและสุขทุกข์ด้วยกันถ้าไม่พูดคำว่าขอบคุณซึ่งกันและกันพี่อัพควรบอกอะไรแทนครับดูแลสุขภาพด้วยนะน้อง
อยู่ข้างๆเสมอครับพี่
เฮ้
ข้างๆเสมอ
ยพอไปไม่ได้ไหมที่อัพและภูมิจะร้องเพลงประกอบรักแห่งสีลมอ่านี่ก็ต้องไปถามทาง
อันนี้ถามเราเราไม่สามารถ
ใช่ครับแล้ว
<laughs> เราไม่อาจจะไม่สามารถตอบได้นะจ๊ะ
ก็ ไปถามไปถามทางโปรดิวเซอร์เนาะ
อ่า
หรือไปถามทางผู้กำกับก็ได้อ่าครับผม
อ่า ใช่ครับหรือถามคุณจัสตินได้ไหมครับ
อาอาอูอีอา
โอเคครับถามผู้กำกับเหมือนเดิม
โอเคครับ ผมไปถามผู้กำกับเหมือนเดิมครับ <laughs> โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
Q and A ของเราในวันนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะไปทำงานกันต่อ
ใช่
นะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ถามกันเข้ามาด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ไว้ว่างๆเราก็จะมา Q and A กันอีกครั้งนะครับก็
ใช่ขอบคุณที่ยังติดตามพวกเราอยู่เสมอมา
ครับผมก็ฝากติดตามต่อไปแล้วก็ฝากรักแห่งสีลมด้วยนะครับผมยังไงก็ช่วงนี้ก็อาจจะแบบไม่อาจจะไม่ได้ทำคลิปแบบไปเที่ยวเยอะขนาดนั้นเพราะว่าก็เตรียมตัวกันทั้งคู่แบบสุดๆนะครับ
ใช่ มาดูเบื้องหลังของพวกเราในการทำงานก็อย่าลืมกด
กดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
และอัพภูมิพัก อี พี หน้าจะเป็นที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ
เจอกันครับ
เจอกันครับ